สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับในเรื่องของ Relational Database ก็จะมีคำศัพท์อีกคำหนึ่งนะครับ ซึ่งชื่อว่า Algebra Operator นะครับ ซึ่ง Algebra นะครับหรือว่า Algebra Rule ก็จะเป็นประเภทของการใช้งานกับตัว กระทำนะครับกับความสัมพันธ์ ซึ่งก็จะมีอยู่ 2 รูปแบบก็คือการใช้งานแบบพื้นฐาน นะครับก็คือการ selection เลือกข้อมูลจาก แถวของความสัมพันธ์ มี projection ก็คือการเลือกเฉพาะคอลัมน์ที่ต้องการจากความสัมพันธ์ มี cross product สามารถที่จะรวมความสัมพันธ์ได้ มี set difference หาความแตกต่างระหว่าง 2 ความสัมพันธ์ ซึ่งเรื่องของ algebra rule นะครับ หรือว่า algebra operator สิ่งเหล่านี้นะครับก็จะมีอยู่ในคำสั่งของ SQL ในการที่จะ query ข้อมูลจากตาราง 2 ตารางที่มีการ relational หรือว่ามีความสัมพันธ์กัน เช่น เราอาจจะเคยได้ยินในเรื่องของการ inner join left join right join นะครับ ซึ่ง algebra rule นะครับก็จะ ถูกออกแบบให้เราแล้ว เราเพียงแค่ทำความเข้าใจและสามารถเรียกใช้งานได้เลย ซึ่งนั่นก็คือการใช้งานอย่าง intersection การ join การ division การ remaining algebra rule ก็จะมี การกระทำกับความสัมพันธ์อยู่ 2 รูปแบบก็คือ unary operator ก็คือกระทำคือตัวกระทำที่ต้องการเพียงความสัมพันธ์เดียว เช่น select project แล้วก็ rename มี binary operator ก็คือตัวกระทำที่ต้องการ 2 ความสัมพันธ์ เช่น union intersection difference และ Cartesian product ยกตัวอย่างเช่น relation algebra operator ขั้นพื้นฐานได้แก่ selection operator คือการเลือกข้อมูลความสัมพันธ์จากเงื่อนไขที่กำหนด select นะครับ from where ใน SQL นั่นเอง อาจจะมี projection operator เลือกเฉพาะบางคอลัมน์ของความสัมพันธ์ขึ้นมาแสดง หรืออาจจะมี union ความสัมพันธ์ที่จะนำมาทำ union กันได้ก็ต่อเมื่อความสัมพันธ์นั้นเหมือนกัน เช่น select from union นะครับ แล้วก็ select from where differential นะครับ ก็คือความสัมพันธ์ที่มีความแตกต่างกัน โดยมีรูปแบบความสัมพันธ์ที่เหมือนกันได้แก่ select from where minus select from where intersection ก็คือความสัมพันธ์ที่เกิดจากแถวที่ซ้ำกัน เทียบได้กับ select from where intersection select from where division ก็คือรูปแบบของความสัมพันธ์ คือ R1 ส่วน R2 อาจจะไม่ค่อยนิยมใช้ แต่เราอาจจะพบเห็นได้ในการค้นหาบางประเภท อันนี้ก็คือเรื่องของ Relational Algebra และ Relational Algebra Operator ครับ ขอบคุณครับ